ทำไมเสียงเราถึงต่ำลงเมื่อเราแก่ขึ้นไปฟังคำตอบกันครับ เสียงของเราคือเครื่องบันทึกเวลา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะชายคนนี้พูดคำเดิมด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนเดิม เสียงที่เคยใสกลับเปล่งเสียงต่ำลง เสียงที่เคยดังชัดกลับฟังดูสั่นพร่า เขาชื่อว่าจอร์จ ทาเคอินักแสดงจาก Star Trek ใครที่เคยดูจะจำเสียงทุ้มและลึกของเขาได้ดี แต่รู้ไหมว่าเสียงแบบนั้นเขาไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด แต่ใช้เวลา หกสิบ ปีค่อยๆ สร้างมันขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์จาก University of Utah วิเคราะห์เสียงของจอร์จเปรียบเทียบคลิปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า จนถึงปัจจุบัน และพบว่าเสียงของเขาลดระดับลงกว่าหนึ่ง octave ในช่วง สี่สิบ ปี octave คือโน้ตที่มีเสียงเดียวกันที่อยู่ในระดับความสูงต่างกัน เช่นโดกับโด ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของชายทั่วไป สอง เท่า และมันเกิดขึ้นได้ยังไง คำตอบอยู่ในกล่องเสียงของเขา เมื่อเด็กชายเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนเพศชายจะทำให้กล่องเสียงโตขึ้น เส้นเสียงที่ยาวขึ้น หนาขึ้น เหมือนสายเบสที่ถูกขลึงใหม่ ผลก็คือเสียงจะต่ำลงในช่วงวัยแตกหนุ่ม แต่ที่หลายคนไม่รู้คือ เมื่ออายุเกิน หกสิบ ปี กล่องเสียงจะเริ่มหย่อน เนื้อเยื่อที่เคยตึงเริ่มแห้ง เหมือนสายกีตาร์ที่หมดแรงดึง เสียงจะเริ่มพร่า ทุ้ม แหบ และมีแรงสั่นสะเทือนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ผู้ชาย งานวิจัยจาก Voice Foundation ชี้ว่าทุกเพศเมื่อแก่ขึ้นจะมีเสียงที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพร่างกาย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงของเราอาจกลายเป็นหลักฐานว่าเราเคยอายุน้อยกว่านี้ เพราะแค่ฟังเสียงนักวิทยาศาสตร์บางคน ก็สามารถคาดเดาอายุของเราได้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ผมทำคลิปไว้บนบ้านแดงแล้ว ลิงก์อยู่ใน bio ครับผม